เคนชิโร่แชมป์หลุดพ่ายยาบูกิในยกที่ 10 เคนชิโร่ ทาราจิ แชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ที่ขึ้นป้องกันแชมป์โลกหนที่ 8 กับมาซามิจิ ยาบูกิ รองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของ WBC คนปัจจุบัน โดยการชกมีรายละเอียดดังนี้ ในยกแรก เคนชิโร่ใช้เย็บซ้ายรักษาระยะห่างและดูเชิง ส่วนยาบูกิพยายามเข้ามาต่อยซ้ายขวาลำตัว ในยกนี้เคนชิโร่ชนะไป 10-9 และในยกที่ 2 ยาบูกิพยายามยิงเย็บซ้ายและฮุกขวา แต่เคนชิโร่ยังโต้ได้ดี เคนชิโร่ชนะไป 10-9 ยกที่ 3 ยาบูกิเบียดติดและยิงหมัดซ้ายได้สวยๆ เคนชิโร่มีโต้ขวา ยกนี้ยาบูกิชนะไป 10-9 ยกที่ 4 ยาบูกิเบียดอัดตลอด เคนชิโร่พยายามดักสวยๆ หมด 4 ยก คะแนนจริงจากกรรมการให้ยาบูกินำอยู่ และขึ้นยกที่ 5 ยาบูกิลุกไล่ติดหนักๆ ส่วนเคนชิโร่เริ่มหนีไม่ค่อยออก ในยกนี้ยาบูกิชนะไป 9-10 ยกที่ 6 ยาบูกิฮุกซ้ายสวยๆ แต่เคนชิโร่เริ่มเย็บเข้าเป้าและดักขวาได้สวยๆเช่นกัน ยกที่ 7 เคนชิโร่เริ่มเดินบ้างและทำได้ดี ยาบูกิก็เริ่มช้าลง ยกที่ 8 เคนชิโร่เบียดติด ยาบูกิพิงเชือกโต้กลับ และหมดยกที่ 8 คะแนนจริงจากกรรมการ ยาบูกิยังนำอยู่เหมือนเดิม ยกที่ 9 เคนชิโร่แตกที่ตาขวา ยาบูกิมีหมัดชุด ส่วนเคนชิโร่ดักต่อยลำตัวได้สวยๆ และยกที่ 10 ยาบูกิยำเคนชิโร่ติดเชือก จนกรรมการต้องยุติการชกในยกที่ 10 ทำให้มาซามิจิ ยาบูกิได้เป็นแชมป์โลกคนใหม่ ในรุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ของ WBC นั่นเอง